สวัสดีค่ะน้องใยไหมมีลูกอมเยอะแยะเลยค่ะแกะกินดีกว่า อร่อย
เป็นลูกอมอะไรลูก
ลูกอมใส่นิ้วค่ะ
ลูกอมใส่นิ้วมันเป็นยังไงคะ
เหมือนลิปสติก
เหมือนลิปสติก ลูกอมใส่นิ้วไหนหนูลองแกะสิลูกแกะเป็นยังไง
แกะแล้ว
ไม่แกะทุกอันอะ แกะทุกอันออกมามันเป็นยังไง แกะได้ไหมอะ ไหนแม่แกะให้
แกะได้แล้วอร่อย
เป็นลูกอมใส่นิ้วใช่ไหม
อร่อยค่ะ เหมือนลิปสติกเลยนะเนี่ยแม่ดู
เอาเหรอลิปสติกทาใช่ไหม
ใช่
เอามีทุกสีเลยนี่
ใช่
เอาข้างบนมีฝาปิดให้ด้วย อืม ไหนลอง ลองเปิดทีละอันซิเป็นสีอะไร
นี่อันแรก
ไหนโชว์หน่อยสิ
อันนี้อันแรกเรา ให้ดูแล้วนะคะอันต่อไปอันที่สอง
อันที่สอง
อันที่สามอุ้ย อันสุดท้ายเปิดฝาเลย
อันสุดท้ายสีอะไร
นี่ชมพู
สีชมพูมีฝาปิดด้วยใช่ไหมเหมือนลิปสติกเลยเนาะ
หน้าทำแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็เปิดลิปสติกมา
<laughs> หนูกินเยอะๆหนูระวังปวดฟันนะลูก
ไม่ค่ะไม่เห็นปวดฟันเลย
ไม่ได้กินลูกอมเยอะๆจะต้องแปรงฟันถ้าไม่งั้นจะปวดฟัน
ไม่เอา
ทำไมเหรอลูก
อร่อยจะตายไม่เห็นปวดฟันเลย
อ้าวแล้วหนูจะแปรงฟันไหมคะ
ไม่แปลกค่ะ
อ้าวเดี๋ยวฟันผุนะ
ใช่ค่ะ
ปวดฟันนะลูก
อร่อย ไม่เห็นปวดเลย
อ่ะถ้าหนูไม่เชื่อแม่เดี๋ยวแม่จะไปถามหมอแอนะเอาไหม
ไปถามเลย สวัสดีค่ะ คุณน้องใยไหมคุณหมอ แม่แอน วันนี้
สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอเห็นน้องใยไหมแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
น้องใยไหมอ่ะคุณแม่ขอปรึกษานิดนึงนะคะ น้องใยไหมนะคะกินลูกอมแล้วไม่ชอบแปรงฟันไม่ยอมแปรงฟันเลยค่ะคุณหมอ
ไม่ได้ค่ะ
No.
เราจะทำยังไงดีคะให้น้องใยไหมเขาแปรงฟันนะคะคุณหมอ
ต้องล่อลูกอมแล้วเราให้เขาไปแปรงฟันค่ะ
อ๋อหลังจากที่เขากินลูกอมเสร็จให้เขาไปแปรงฟันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ต้องล่อลูกอมเขาค่ะ
ล่อลูกอมยังไงคะ
ก็คือเราถืออันนึงแล้วใช่ไหมคะเราก็ให้ลูกมากินในมือตรงมือเราแล้วเราให้เขาไปแปรงฟันค่ะ
อ๋อหมายถึงว่า ให้เขากินหนึ่งคำแล้วก็ให้เขาไปแปรงฟันใช่ไหมคะแล้วให้เขามากินอีกหนึ่งคำแล้วก็ไปแปรงฟันอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะพอแปรงฟันเสร็จ หลังจากกินลูก ถ้ากินลูกอมแล้ว เอาลูกอมไปล่อเขาเขาก็จะได้ไปแปรงฟันเขาจะได้เชื่อแม่ไงคะ
อ๋อแล้วถ้าเขาไม่ยอมแปรงฟันแล้วฟันเขาจะเป็นยังไงคะคุณหมอ
ฟันผุค่ะแล้วมันจะมีแมงกินฟันแล้วต้องเดี๋ยวคุณหมอเองจะถอนฟันนะคะ
อืมอย่างเงี้ยแม่ต้องรีบไปบอกน้องเยไหมแล้วล่ะค่ะคุณหมอแม่บอกเท่าไรน้องเยไหมก็ไม่ยอมฟังแม่เลยอะค่ะ อย่างนี้แม่ต้องตีไหมคะคุณหมอ
ตีประมาณ2 ครั้งค่ะแล้วก็เอาลูกอมไปล่อเขาแล้วเขาถึงจะแปรงฟันค่ะ
อ๋อแม่เข้าใจแล้วค่ะ อืม คุณหมอบอกเนี่ยน้องแม่ต้องเอาสิ่งที่คุณหมอบอกเนี่ยไปให้น้องเยไหมดูทั้งนั้นเขาก็ไม่ยอมเชื่อแม่เลยค่ะคุณหมอดื้อมากเลยค่ะน้องเยไหมเนี่ยให้ตีได้ใช่ไหมคะ
ตีได้ค่ะ
ตีแรงๆเลยใช่ไหมคะ
ตีแรงๆให้เจ็บๆเหมือนโดนหนามทิ่มนะคะ
<laughs> ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ตี 2 ครั้งนะคะ
อ่ะ อ๋อตีสองครั้งค่ะคุณหมอ
แล้วก็เอาลูกอมล่อเขานะ
โอเคค่ะคุณหมอค่ะถ้างั้นเดี๋ยวแม่แอนขอตัวไปหาน้องเยไหมก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปบอกให้น้องเยไหมรู้นะคะคุณหมอสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงได้ยินที่คุณหมอแอร์พูดแล้วใช่ไหม
ได้ยินแล้วค่ะ
คุณหมอแอร์บอกว่ายังไงคะ
ต้องแปรงฟัน
ใช่กินลูกอมเสร็จแล้วต้องแปรงฟันฟันจะได้ไม่ผุแล้วก็จะได้ไม่ปวดฟันนะคะ
ที่หลังหนูจะกินแล้วหนูจะแปรงฟัน
อ่าแล้วต้องเชื่อคุณหมอแอร์ด้วยนะคะ
ค่ะเชื่อฟังแม่
อ่าเชื่อฟังแม่ด้วยเชื่อฟังคุณหมอแอร์ด้วยคุณหมอแอร์บอกใช่ไหมลูกอ่ะ น้องๆคะถ้าใครกินลูกอมหรือกินช็อกโกแลต หรือว่าเป็นขนมอะไรก็ตามนะคะ
หรือว่าเป็นนมช็อกโกแลตอะไรก็ตามนะคะ
ใช่หลังกินเสร็จจะต้อง
แปรงฟันให้สะอาดเพราะว่าเดี๋ยวฟันจะเหม็นแล้ว แมงก็จะมากินฟันเดี๋ยวคุณหมอมาถอนฟันนะคะ
ใช่ ค่ะ อย่าทำเหมือนน้องยายไหมนะคะน้องยายไหมเห็นไหมล่ะไม่ยอมเชื่อแม่ต้องให้คุณหมอแอร์บอกถึงจะเชื่ออ่ะกินเสร็จต้องไปแปรงฟันนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวหนูลาเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ใครที่ดูคลิปน้องเยี่ยมใหม่เสร็จแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเยี่ยมใหม่เป็นกำลังใจให้น้องเยี่ยมใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ เราก็ต้อง ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ไปแปรงฟันเลยนะ โอเค จ้า ไปแปรง